นี่ผลของการที่ชอบ เลีย เลียนะคะ นี่ เราจะทำยังไง สิ่งแรกก็ น้ำเกลือ เช็ดเช้าและเย็น แล้วก็อย่างที่สองนะคะ อันนี้เป็นสเปรย์พ่น นะ มา สิ่งแรกนะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดแผลก่อน นี่นะ แล้วก็น้ำเกลือ แล้วก็จับขามันมา นี่ อืม เราก็เช็ดเลย เพราะว่ามันไม่แสบนะ มันไม่ได้ว่ากัดแผลนะคะ มันเป็นน้ำเกลือเช็ดทำความสะอาด เอาน้ำลงน้ำลายหมาที่มันสกปรกออก เพราะว่าหมาเราไม่ได้แบบแปรงฟันถูทุกวันนะคะ เอาผ้าเช็ดฟันทุกวันนะคะ จากนั้นเรียบร้อยแล้ว สักพักหนึ่ง เขย่าจ้า อันนี้ อันนี้นะคะ นี่ เพชรเชอร่านะคะ สเปรย์นาโนรักษาเลื้อนเปียกเลื้อนแห้ง เชื้อรา ยีสต์ รักษาผิวหนังอักเสบ ลดขนร่วง ช่วยฟื้นฟูผิวหนังให้แข็งแรง ฉีดไรหู ยีสต์ในหู ทำความสะอาดหูนะคะ ปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ นี่ มา จากนั้นนะคะ เขย่าเสร็จแล้ว นี่ ฉีดค่ะ ฉีดไปที่แผลสดของหมาเลยนะคะ นี่ หมาเลียได้นะ ไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็พยายามอย่าให้น้องเลียแล้วกันนะ ก็คอยสังเกตหมาด้วยนะ อย่าให้มันเลียบ่อย พอมันจะเลียแล้วก็ เอ๊ะ ทำไร เอ๊ะ ทำไร อะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะมีสรรพคุณแล้วก็วิธีใช้ให้หมดเลยนะ นี่ กลิ่นหอมๆนะคะ อันนี้มันเคยเป็นแล้วแหละ เราก็เคยใช้แล้ว แล้วมันหายไปแล้ว มันเป็นด้านไหนอีกด้านหนึ่งนี่แหละ หายแล้วนี่อีกแหละ เลียอีกแล้ว เนี่ย แผลสดใช้ได้นะคะ แผลสดก็คือสามารถใช้ได้เหมือนกัน นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้ทุกวันเช้าเย็น จะหายไหมนะคะ อันนี้น้องเป็นด้านซ้ายขาหลังนะคะ นี่ ขาหลัง นะคะ ให้ดูแผลชัดๆ ซูมเข้าไป เรามาซูมเข้าอีก เป็นไง โอ้โห ประมาณนี้นะคะ นี่ เราต้องคอยดูไม่ให้น้องเขาเลียนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทำไปทุกวันทุกวันนะคะ แผลเขาจะดีขึ้นไหมนะคะ